มีการแยกเพศออกนะครับ เป็นตัวผู้ตัวเมียก็ภาชนะเหล่านี้นั้นเป็นที่นิยมของแต่ละคนอยู่แล้วนะครับผม เพื่อนๆสังเกตดูเลยว่าทั้งสามประเภทนะครับ ผมจะให้พื้นที่เท่ากันก็คือหนึ่งแผ่นกระเบื้องนะครับ คว่ำน้ำเก่าทิ้งโครม แล้วก็เอาสกอตไบรท์มาขัดขัดสวัสดีครับ ผม Lucky Plakad นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงภาชนะที่ใช้ในการฟอร์มปลากันนะครับ ก่อนอื่นการฟอร์มปลาคืออะไร เรามาทำความรู้จักกับการฟอร์มปลากันก่อนนะครับ การฟอร์มปลาก็คือการที่เราจะคัดปลานะครับ ในบ่อรวมแบบนี้ไปเลี้ยงเดี่ยวๆหนึ่งตัวนะครับ ฟอร์มเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้เขาตัวโตเร็วขึ้นนะครับ มีครีบเครื่องที่สวยงามมากขึ้นนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าปลากัดเนี่ยนะครับ เมื่อเขาตัวโตขึ้นมีการแยกเพศออกนะครับ เป็นตัวผู้ตัวเมีย แน่นอนครับ ธรรมชาติของปลากัดเขาหวงถิ่น และชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นปลากัดนะครับ ผม ฉะนั้นแล้วเขาอาจจะกัดกันสอยกันได้นะครับ เมื่อเขาโตขึ้น เราเลยมีความจำเป็นที่จะต้องแยกเขาออกไปฟอร์มในภาชนะต่างๆกันนะครับ ภาชนะที่ใช้ในการฟอร์มปลานะครับ ผมจะแบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกันนะครับ ก็ภาชนะเหล่านี้นั้นเป็นที่นิยมของแต่ละคนอยู่แล้วนะครับ ผมมาดูประเภทแรกกันก่อนเลยนะครับ นี่จะเป็นตัวนี้นะครับ ผม ผมจะจัดจำแนกว่าเป็นประเภทที่มีความจุน้ำได้ หนึ่งถึงสาม ลิตรนะครับ ก็เริ่มไปตั้งแต่แบนบาร์แก้วจัมโบ้บ้างนะครับ กระปุกต่างๆนะครับ ขวดน้ำอัดลมอะไรอย่างนี้ หนึ่งจุดห้า ลิตร สอง ลิตรนะครับ ผมนี่คือประเภทที่หนึ่งนะครับ ต่อมาเป็นประเภทที่สองนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับ ก็จะเป็นกระป๋องน้ำนะครับ ห้าถึงสิบ ลิตรนะครับผม และตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าถังดำนะครับ ตัวนี้จะจุน้ำได้ประมาณ สิบสอง ลิตรนะครับ ต่อมาประเภทที่สาม ประเภทสุดท้ายนะครับ อันนี้นี่นิยมในฟาร์มใหญ่กันเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของถังสีนะครับ ผมจุน้ำได้ สิบแปด ลิตร ยี่สิบ ลิตรกันเลยนะครับ ผมจะแบ่งเป็นสามประเภทแบบนี้นะครับ และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละประเภทมีข้อดีข้อด้อยอะไรกันบ้างนะครับ ผม ผมจะอธิบายนะครับ เป็นพื้นฐานนะ ก่อนอื่นผมขอบอกทุกคนนะ ตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าอันนี้เนี่ยเป็นแค่พื้นฐานนะครับ ทุกคนไม่ต้องยึดติดนะครับ ผมก็ไปปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมของแต่ละคนกันเลยนะครับ เรื่องแรกที่ผมจะพูดถึงนะครับ เป็นเรื่องของพื้นที่ในการวางนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูเลยว่าทั้งสามประเภทนะครับ ผมจะให้พื้นที่เท่ากันก็คือหนึ่งแผ่นกระเบื้องนะครับ นี่ตามนี้นะ จะสังเกตเห็นได้เลยว่าที่ฟอร์มประเภท หนึ่งถึงสาม ลิตรนะครับ จะวางได้จำนวนเยอะที่สุดนะครับ ส่วนประเภทที่สอง และก็ประเภทที่สามนะครับ ก็จะอยู่ได้ประมาณอย่างละถังนะครับ ผมประมาณนี้ ต่อมาผมขอบอกวิธีนะการวางแบนนะครับ การวางแบนเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีรอยบากนะครับนี่ไอ้ตรงนี้เนี่ยเขาเอาไว้ดันน้ำนะครับเวลาเรียงเวลาวางควรหันไปทางเดียวกันนะครับผมเวลาดันน้ำแล้วมันจะได้ออกมาเป็นทางเดียวกันแนวเดียวกันนะครับ แล้วก็การเรียงซ้อนของแบนนะถ้าเราวางสองแบนต่อกันอย่างนี้มันจะมีล็อกตรงนี้นะครับให้เราดันอีกแถวหนึ่งเข้าไปให้มันจะล็อกกันอยู่แล้วมันจะแน่นนะครับ ถ้าเรียงเป็นระเบียบหลายๆขวดนะครับทุกคนเคยเห็นกันแล้วแหละนะครับผมจะสามารถขึ้นไปเหยียบไปเดินบนแบนได้นะครับมันก็จะช่วยรับแรงนั่นเองนี่แบบนี้นะครับผมในเรื่องของการเจริญเติบโตของปลาและสุขภาพของปลานะครับผมจะมองอยู่สามเรื่องนะครับผมเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องน้ำนะครับเรื่องที่สองจะเป็นเรื่องอาหารและเรื่องที่สามนะครับจะเป็นเรื่องของขนาดภาชนะการฟอร์มของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วครับว่าภาชนะใหญ่เนี่ยปลาจะโตไวกว่านะครับผมภาชนะเล็กปลาก็จะโตช้าลงมานะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของจำนวนนะครับผมนี่เลยจำนวนเยอะที่สุดอยู่แล้วนะถ้าพื้นที่เท่ากันนะครับอันนี้ก็ถังเริ่มเทิมเลี้ยงปลาได้ตัวเดียวพื้นที่เต็มแล้วนะครับผมแต่อย่าลืมสามเรื่องที่ผมบอกไปนะครับ ต่อให้ภาชนะเราใหญ่ขนาดไหนนะครับผมแต่ถ้าหากว่าน้ำเราไม่ดีอาหารเราไม่ค่อยให้นะครับปลาเราก็จะมีปัญหาไม่ค่อยโตนะครับในทางกลับกันถ้าภาชนะเล็กแค่นี้นะครับแต่หมั่นเช็คคุณภาพน้ำหมั่นถ่ายน้ำให้อาหารทุกวันทุกวันนะครับแน่นอนปลาของเราก็จะสุขภาพดีแข็งแรงแล้วก็จะตัวโตขึ้นมานั่นเองนะครับอย่าลืมสามเรื่องนี้เลยหลักๆนะครับในการที่ทำให้ปลาของเราเจริญเติบโตแข็งแรงนะครับผม ในส่วนของการให้อาหารนะครับทุกภาชนะจะให้อาหารในปริมาณที่เท่ากันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของประเภทแรกกันก่อนเลยนะเจ้าตัวแบนนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าพื้นที่หน้าตัดนะครับเล็กที่สุดเลย การให้นะครับก็ควร ระวังหน่อยการบีบนะครับ เพราะว่าอะไร นี่ มันจะมีเศษอาหารนะครับยังไงก็ติดอยู่แล้วนะครับบริเวณคอขวดอะไรแบบนี้นะครับเราไม่สามารถบีบลงไปแล้วก็ให้มันลงไปสู่บริเวณภาชนะขวดเราได้ทั้งหมดนะครับมันจะมีเศษอาหารติดอยู่ตามนี้นะครับผมฉะนั้นแล้วหลังจากที่เราบีบลงไปแบบนี้นะครับ ให้ปลากินหลังจากนั้นพักหนึ่งเราควรเอาน้ำมาฉีดล้างๆให้เศษอาหารพวกนี้มันตกลงไปนะครับไม่ควรให้มันมีตกค้างนะครับมันอาจจะเป็นเศษอาหารที่เน่าเสียแล้วถ้าหล่นลงไปเนี่ยแล้วปลามันกินก็อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพปลาได้นะครับ ส่วนเจ้าบริเวณพื้นที่หน้าตัดใหญ่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับบีบยังไงก็ลงไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะยกเว้นแต่ขี้เกียจหรือว่าบีบตะแคงข้างอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ไม่เอาเนาะเดี๋ยวมันจะเป็นคราบเหมือนขวดแบนเมื่อกี้นะครับอันนี้ก็ง่ายๆไม่มีอะไร การให้อาหารในขวดแบนนั้นนะครับ จะมีสิ่งที่ต้องเสริมเพิ่มเข้ามานอกจากการล้างบริเวณคอขวดให้สะอาดแล้วนะครับ ในตัวอาหารเองนะครับผมหลายคนเนี่ยเขาก็จะใส่ในส่วนของยาเหลืองนะครับ แล้วก็ อี เอ็ม ลงไปในอาหารด้วยผสมเข้าไปด้วย เพื่ออะไรนะครับ ภาชนะมันเล็กแบบนี้เนี่ยน้ำมันน้อยปลามันอาจจะป่วยง่ายนะครับ คุณภาพน้ำมันเสียเร็ว เขาก็เลยใส่ยาเหลืองเข้าไปนะครับ เพื่อคุมเชื้อโรคนะครับ เพื่อรักษาสุขภาพปลา แล้วก็เจ้าตัว อี เอ็ม ที่ใส่เข้าไปนะครับ ก็เพื่อที่จะย่อยพวกเศษอาหารอะไรแบบนี้นะครับผมในส่วนนี้ก็จะพิเศษแตกต่างออกไปจากตัวอื่นนะครับ เรื่องที่สามนะครับจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนน้ำนั่นเองนะครับผม เจ้าพวกนี้ผมแนะนำนะครับ ไม่ควรทิ้งน้ำไว้เกินประมาณสามวันนะครับผมไม่งั้นปลาจะมีปัญหานะครับ การดองน้ำเสียให้ปลาอยู่ในน้ำที่ไม่สะอาดเนี่ยปลาเขาจะหนึ่งเลยนะครับ รู้สึกเหงาหงอยคีบเครื่องเริ่มมีปัญหาแล้วครับปลาสุขภาพไม่ดีนะครับผม ส่วนเจ้าพวกนี้นะครับ ก็ไม่ควรเกินประมาณเจ็ดวันนะครับผมแล้วก็ทำการเปลี่ยนน้ำนะ ส่วนไอ้ตัวนี้นะครับสองสัปดาห์สามสัปดาห์หรือประมาณหนึ่งเดือนนะครับ อันนี้ไม่มีปัญหายื้อไว้ได้นะครับผม แต่ส่วนใหญ่นะครับ คนเลี้ยงภาชนะเล็กๆแบบนี้เนี่ยเขาจะเน้นการดันน้ำนะครับ การดันน้ำก็เหมือนการถ่ายน้ำออกไปนะครับ เอาน้ำใหม่ไล่น้ำเก่าออก แล้วก็น้ำใหม่ก็จะเต็มเข้าไปในนี้นะครับ บริเวณบากก็ได้อธิบายไปแล้วว่าจะเป็นในส่วนของน้ำที่ล้นออกมานะครับ ส่วนพวกแก้วพวกนี้เนี่ยก็เจาะรูแบบนี้ซะนะครับ นี่ให้น้ำมันล้นออกมาก็สามารถดันน้ำได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็เปลี่ยนน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ขัดล้างภาชนะด้วยนะครับผม เมื่อพูดถึงการขัดล้างภาชนะแล้วนะครับ นี่บริเวณปากมันมีแค่นี้ เราเอาสกอตไบรท์เข้าไปขัดไม่ได้นะครับ ฉะนั้นแล้วเขาก็จะใช้สว่านนะครับผม สว่านแล้วก็ไอ้ที่แปรงนะครับ แปรงทำความสะอาดขวดนมนะครับ ติดกับหัวสว่านแล้วก็ลงไปปั่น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 นะครับ แบนก็จะสะอาด ส่วนไอ้เจ้าพวกถังใหญ่นะครับ ไม่มีปัญหาเลยทำความสะอาดง่ายมากนะครับ เราก็ตักปลาเราออกก่อนนะครับ คว่ำน้ำเก่าทิ้งโครม แล้วก็เอาสกอตไบรท์มาขัดขัดถูๆได้เลยนะครับ ยิ่งถ้าเป็นไอ้พวกนี้เนี่ยข้างในนะครับ มันไม่ได้มีรูปลักษณ์ที่เป็นสามมิตินะครับ เราก็จะทำความสะอาดเอาสกอตไบรท์ถูๆง่ายหน่อย ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีร่องมีอะไรแบบนี้นะครับ เวลาล้างก็อาจจะยากนิดนึงนะครับผมแต่ก็ไม่ต้องเอาเป๊ะแบบใหม่เอี่ยมอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ทำความสะอาดเอาพวกตะกงตะกอนคราบเคิบออกนะครับผมประมาณนี้นะ ต่อมาเมื่อเราคัดปลาลงถังฟอร์มได้แล้วนะครับ เราจะเอาปลามาใส่ ไอ้แบนแบบนี้เราจะเอาปลามาประคองใส่มือแล้วมาหย่อนลง ไม่ได้แน่นอนนะครับมีหวังปลาร่วงลงพื้นหัวแตกก่อน เราก็ต้องมีกลวยนะครับแล้วก็หย่อนปลาลงไปให้ปลาเขาไปอยู่ในนี้ส่วนในพวกภาชนะใหญ่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนี่เอามือตักตักจ้วงๆปล่อยปลาลงไปปล่อยปลาลงไปสบายมากเลยนะครับหากเราต้องการหมักปลาล่ะหมักโดยใช้ใบสีเสียดหูกวางอย่างตัวผมเองผมใส่ลงไปสดๆเลยไอ้พวกนี้ไม่มีปัญหาขยำขยำปั้นปั้นโยนลงโยนลง แล้วนี่ล่ะ โยนมันจะลงไหมเนี่ย ไอ้พวกนี้เลยจำเป็นนะครับต้องทำน้ำหมักพิเศษต่างหากมาใส่ขวดซอสของเราเหมือนเดิมแล้วก็มาบีบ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 ลงไปนะครับอันนี้ก็จะมีขั้นตอนที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาเหมือนเดิมเลยนะครับแบนเนี่ย พิเศษตรงที่ได้จำนวนนะครับส่วนเรื่องการดูแลบำรุงรักษานะขั้นตอนเนี่ยจะเยอะกว่าใครเขาเลยโอเคครับเมื่อเรารู้จักภาชนะฟอร์มแต่ละประเภทกันแล้วนะครับว่าเราควรจะรักษายังไงดูแลแบบไหนนะครับบอกวิธีไปหมดแล้ว เราก็เลือกเอาเลยนะครับตามความเหมาะสมแต่ละคนเลยว่าเราเหมาะกับภาชนะแบบไหนพื้นที่เราเป็นยังไงนะครับเรามีเวลาดูแลรักษาแบบไหนนะครับส่วนตัวผมเองนะผมก็จะชอบนี่เลยถังดำสิบสองลิตรนะครับผมมองว่ามันขนาดพอดีเลยปลาโตดีนะครับวางเป็นระเบียบก็โอเคพื้นที่ก็ใช้พอประมาณนะครับผมผมถูกใจถังสิบสองลิตรผมก็ใช้สิบสองลิตรนะครับผมมีเวลาดูแลนะครับ หนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์เปลี่ยนน้ำทีโอเคผมดูแลได้ทั่วถึงนะครับ ก็เลือกเอาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระยะเวลาการดูแลแล้วก็พื้นที่ของแต่ละคนนะครับสุดท้ายนี้บอกกันหน่อยนะครับว่าทุกท่านเนี่ยเหมาะสมกับภาชนะฟอร์มแบบไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบเล็กแบบกลางหรือแบบใหญ่นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย